มาชมกันต่อเลยลำดับที่ 6 ค่ะลูกค้า ลำดับที่ 6 คันนี้กับ isuzu mu-x ค่ะ 1.9 luxury คันนี้ รถ 22.22 เครื่อง 1,900 เกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าคันนี้นะล้อแม็กมีมานะคะคันนี้กระจกหน้าแตกจุดนะลูกค้าเรียนเชิญได้เลย
มาเลยค่ะดูกันต่อชมกันได้เลยนะคะ ดูกันต่อชมกันได้เลยนะคะลูกค้าจากระดับนี้นะคะระดับที่ 6 แล้วนะคะ น่าสนใจอยู่นะ isuzu mu-x ค่ะ 1.9 ค่ะ luxury คันนี้ค่ะรถ22.22 กับเครื่อง1,900เกียร์ออโต้เลขไมล์50,000 กว่ากิโลลูกค้าจ๋าค่าใช้จ่ายมีตามใบการระบุแจ้งค่ะตรวจสอบตรวจเช็คได้เลยกระจกด้านหน้าแตกจุดนะคะเกรดโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมลูกค้าเอาไปเลย 4 ดาวราคาเปิดที่ 560,000 บาท
มาเลยค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะ 500,000หนึ่งท่านหน้าลานประมูลให้ราคามาแล้วท่านอื่นสู้ต่อตามราคาได้ 562 หน้าลานนะคะ 562 562 หน้าลานก่อนนะ 4,000 ออนไลน์มาแล้ว 6,000 8,000 หน้าลานนะคะ 56870 หน้าลาน 570 ราคาหน้าลาน 570 ราคาตอนนี้สู้ต่อตามราคา 570 หน้าลานประมูลนะ 2,000 ออนไลน์ยังสู้ต่อตามราคาได้เลยค่ะ ยกให้ไหวยกให้ทันเรียนเชิญ 572 เป็นราคาตอนนี้ 4,000 หน้าลาน 574 ราคาตอนนี้ 574 สู้ต่อตามราคาได้ยกสูงๆได้เลยนะคะ 574,000 4,000 6,000 6,000 8,000 แล้วค่ะ 578 578 ราคาตอนนี้สู้ต่อตามราคา 80 82 84 แล้วค่ะ 584 ราคาตอนนี้ 584 586 ราคาตอนนี้สู้ต่อตามราคา 8,000 หน้าลานประมูล 588 หน้าลานประมูลสู้ต่อตามราคามาได้ยกให้ไวยกให้ทัน 590 ออนไลน์มาแล้วสู้ต่อเรียนเชิญ 2,000 4,000 4,000 6,000 8,000 แล้วค่ะ 598 ราคาตอนนี้ 598 598 600,000 บาท ราคาตอนนี้ 600,000 บาทหน้าลานประมูล 2,000 ออนไลน์ยังสู้ 600,000 บาท 600,000 2,000 2,000 4,000 4,000 6,000 แล้วค่ะ 6,000 หน้าลาน 606,000 หน้าลานประมูล 8,000 ไปก่อนค่ะ 608,010 หน้าลานนะ 61012 612 ราคาตอนนี้ 612 ราคาตอนนี้ 121416 หน้าลาน 616 หน้าลานประมูลสู้ต่อเรียนเชิญ 618 620 ราคาตอนนี้ 620 ราคาตอนนี้สู้ต่อตามราคาได้ค่ะ 622 ออนไลน์ยังสู้ต่อเรียนเชิญยกใหม่ 4,000 6,000 หน้าลาน 624 ราคาตอนนี้ 626 ราคาออนไลน์ 626 ราคาออนไลน์นะคะ สู้ต่อตามราคาได้นายกใหม่ได้เลยนะคะ 8,000 ยังสู้ 628 3032 632 ราคาหน้าลาน 632 ราคาตอนนี้ 4,000 6,000 ตรงกลางไปเลย 636 ราคาตอนนี้ 8,000 หน้าลาน 638 ยังเป็นหน้าลาน 638 ราคาตอนนี้ 40 ออนไลน์สู้ต่อเรียนเชิญยกกันได้เลยค่ะ 642 ราคาตอนนี้สู้ต่อเรียนเชิญ 642 44 644 ราคาตอนนี้หน้าลานประมูลตรงกลาง 644 ราคาตอนนี้สู้ต่อเรียนเชิญ 644 46 ราคา 646 ราคาตอนนี้ 646 ราคาตอนนี้สู้ต่อ 8,000 ยังสู้ 8,050 ไปเลยนะ 50 ออนไลน์หน้าลานนะคะขออภัย 650,000 บาท 650,000 บาทหน้าลานประมูลตรงกลางสู้ต่อตามราคา 2,000 4,000 หน้าลาน 654 ราคาหน้าลานสู้ต่อเรียนเชิญได้เลย 654 ราคาตอนนี้สู้ต่อยกกันใหม่บิดกันใหม่ได้เลยนะคะ 650,000 6,000 8,000 ยังสู้ 658 ราคาตอนนี้สู้ต่อตามราคาได้ 658,000 ตรงกลาง 60 ออนไลน์ก็ยังสู้ค่ะหน้าลานจ่ายยกใหม่ได้เลยค่ะ 6264 หน้าลานประมูล 664 หน้าลานประมูล 664 ราคาตอนนี้สู้ต่อตามราคายกให้ไวยกให้ทัน 664 หน้าลาน 666 หน้าลานประมูลอีกท่าน 666 ราคาตอนนี้ 666,000 บาทราคาตอนนี้สู้ต่อเรียนเชิญกันใหม่ 8,000 มาแล้วค่ะ 668 ราคาตอนนี้สู้ต่อเรียนเชิญอีกท่านอีกสักใบไหมคะ 670 ออนไลน์มาก่อนแล้วนะ 670 ราคาตอนนี้สู้ต่อเรียนเชิญ 670,000 บาทราคาตอนนี้สู้ต่อยกกันใหม่ได้เลยนะคะ 670,000 บาท 670,000 บาท นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หน้าลานเรียนเชิญอีกสมัยถ้าไหวเรียนเชิญยกได้เลยนะ 670,000 บาท นับสอง
นับสอง
ถ้าอื่น 2,000 หน้าลานประมูล 672 หน้าลานประมูลสู้ต่อตามราคาได้เลยนะคะ 672 ราคาตอนนี้สู้ต่อ 4,000 ยังสู้ 674 ราคาตอนนี้สู้ต่อยกให้ไหวยกให้ทัน 674 ราคาตอนนี้สู้ต่อเรียนเชิญ 674,000 ออนไลน์นะ 674,000 บาท 674,000 บาท นับหนึ่ง 6,000 หน้าลานประมูล 674 หน้า 676 หน้าลานประมูล 676 หน้าลานประมูล 676,000 บาท 676,000 บาท นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
678,000 ออนไลน์ยังสู้สู้ต่อเรียนเชิญลูกค้าจ๋ายกได้ยกเลยค่ะ 678,000 นะ 670,000 680,000 บาทหน้าลานประมูลมาแล้วขอบคุณนะคะ 680,000 บาท 680,000 บาท นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ออนไลน์สู้ต่อ bid กับตอนนี้ยังทัน 680,000 บาท นับสอง
นับสอง
682,000 ออนไลน์สู้มาแล้วหน้าลานจ๋าอีกสมัยเรียนเชิญยกได้ยกเลย 682,000 บาทนะคะออนไลน์นะ 682,000 บาท 682,000 บาท นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
682,000 บาท นับสอง 682,000 บาท ราคาตอนนี้เป็นของออนไลน์ใช้ไปหมายเลข 30042 หน้าลานสู้ต่อเรียนเชิญตอนนี้เลยค่ะ 682,000 บาท ราคาตอนนี้ลูกค้าออนไลน์ค่ะ นับสามใครค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 682,000 บาท ลูกค้าออนไลน์หมายเลข 30042 30042 ประมูลได้ไป 682,000 บาท ยินดี